เอ๋ศัตรูมันจะมาเมื่อไหร่เนี่ยระแวงจริงๆเลย มองซ้ายมองขวา ฮ่าฮ่าฮ่าวันนี้เราจะเป็นวันสิ้นชื่อของแก นี่ปล่อยแล้วก็ต่อยนี่ <laughs> ปล่อยใยนะฮะ โอเค เราจะทำการปีนนะฮะเขาให้ปีนชึบปีนขึ้นไป โอ้โห ดูเหมือนว่าจะมีคนอยู่ข้างบนนะฮะ เอาละปึ๊บปึ๊บจังหวะนี้แหละ ดึงหัวมาแล้วก็ต่อย <laughs> โอ้โห มีเงินเยอะแยะไปหมดเลยนะฮะ สวัสดีทุกคนด้วยนะคะ ตอนนี้เราก็อยู่กันในเกมที่ปล่อยใยใส่ศัตรูนะฮะ แล้วก็มันจะดึงมาแล้วเราก็ทำการต่อยนะฮะ เออ ก็เป็นเกมที่แบบว่า เออเกรียนๆนะฮะ ไม่เคยเล่นเหมือนกัน <laughs> เป็นเกมแปลกใหม่ โอเค มา จะดึงหัวแกมาแล้วก็ต่อย โอ้โห ตอนดึงได้นี่แบบ โอ้โห มีตังค์ด้วย ขโมยตังค์จ้า อืมเอามาเลย เอามาเลย จะเอาตังค์ไปช้อปปิ้ง นี่ หันหลังอยู่ไม่รู้ <laughs> ต่อยร่วงเลย คือตอนที่เราดึงมันมานี่คือแบบหน้าตามันน่าสงสารมากเลยนะฮะ เหมือนแบบอ้อนวอนให้เราปล่อยนะฮะ แต่เราไม่ปล่อย โอ้โห รอบนี้นะฮะ มีแบบว่าอยู่ทุกทั่วสารทิศเลยนะฮะ โอ้โห ดูทำหน้า อย่ามานะเว้ย อย่ามานะเว้ย อืม ท้าทาย ต่อยนี่ทำหน้าเศร้า นี่ขโมยตังเลย เออ เอาตังมาแล้ว นี่ยังไม่เห็นยังไม่เห็น <laughs> ดูตอนดึงเดียแบบทำเฮ้ย มีอะไรซ่อนอยู่ โอ้ นี่คือของที่เราจะต้องตามหานะคะ ปีนป้ายฟึบยิงไม่เห็นไม่เห็นไม่เห็น เอ้ยเดี๋ยวก่อน เอาตังก่อนนะคะ ขอขโมยตังก่อนแล้วกันนะฮะ เอาละตรงนั้นมีอีกสองกอง เอามาให้หมด เอามาให้หมดนะจ๊ะ ฉันจะเอาตังไปช้อปปิ้ง แล้วก็ไปปนเปคนอื่น จึ๊บ นี่แน่ ตรงนู้นอีก มาปึ๊บ ไปทางนู้น อืมเอ้ย มันหายไปไหน มันหายไปไหนแล้ว มันหายไปไหนแล้ว อยู่นี่ มองไม่เห็นละจ๊ะ นี่แน่ <laughs> โอ้โหยอดมนุษย์มาแล้ว โอ้โห มีตัวอะไรอยู่ข้างบนด้วย ถือดาบด้วยนะฮะ ขอสอยไอ้โอ้โห มันสามารถ มัน เฮ้ย มันสามารถกันได้อะพี่รู้สึกว่าพี่จะต้องอ่าไปตุยหลังมันนะคะ นี่ไม่ต้องมาทำหน้าสงสารเลย ไปทางไหนดี ไม่ได้ ไม่ได้ ปึ๊บ อ้อมอ้อมอ้อม ชึบ นี่ ยังไม่เห็น ยังไม่เห็นวุ๊บเฟี้ยวยังไม่เห็น ยังไม่เห็น อืม เห็นยังจ้ะ โอ้เฮ้ย เดี๋ยว เฮ้ย มันกันได้ทุกคน ทำไงดีวะ ปึ๊บ มา ดึง ดึงไอ้นี่ เอ้า เดี๋ยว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  โอ้ อ๋อ มันสามารถผลักไอ้นี่ได้ โอ้ ล้ม ชุบ อืม ดูเหมือนว่าจะมีอยู่แค่สองตัวหรือเปล่า โอ้ ไม่ไม่อ๋อ เราจะต้องทำการ อ่า ผลักให้ไอ้ลูกๆนี่ทับ อืม เรียบร้อย เจ็บไหมล่ะ โอ้โห รอบนี้มีกรงด้วยกรงอะไรวะเนี่ย โอเค เราจะต้องตามหาอะไรก็ไม่รู้ <laughs> เขาเรียกว่าอะไรก็ไม่รู้อะปึ๊บ นี่ โอ้โห ปล่อยให้ทับ โอ้โห เกินไปแล้ว เกินไปแล้ว ปีนขึ้นไปข้างบน อืม ยังไม่เห็นสินะ ฟึบ อืม ไม่ต้องมาทำหน้าตาอ้อนวอน โอ้ รอบนี้นะฮะ เรียกได้ว่าเราจะต้องเอ่อทำการทำให้ข้างบนมันถล่มลงมานะคะ เราไม่สามารถที่จะดึงมันได้ เพราะมันมีดาบ อืม อย่าคิดว่าฉันไม่ฉลาดพอนะคะ ฉันไม่ได้มีพลังอย่างเดียว ฉันยังมีหัวสมองที่ปราดเปรียว โอ้โห เรียบร้อย เฮ้ยชึบ โอ้โห รอบนี้เราต้องตามหาค้อนของทอนะฮะ <laughs> เฮ้ย เห็นเงิน เห็นเงิน ไม่ได้เราหน้าเงินนะคะ เราจะต้องเอาเงินก่อนนะคะ เพราะว่าพี่หน้าเงิน เอ้ย เอ้า โอ้ ไม่สามารถหยิบได้หรอวะเนี่ย โอ้ ไม่เป็นไรนะฮะ โอเค ได้ไหม ดึงได้ อืม ดึงมาต่อยก่อนเลย โอ้โห กระตุก กระตุกว่ะ โอ้โห ดึงมาต่อยก่อนเลย จะไปไหน เฮ้ย มีกล่องด้วย กล่องไว้ทำอะไรหรือเปล่า หรือว่ามันแค่ตั้งไว้เฉยๆนะคะ อีกตัวหนึ่ง อีกตัวหนึ่ง ขึ้นมาแล้วก็ต่อย อืม จบแล้วเหรอ มา มาในรอบนี้ ถามจริง พวกนายไม่เห็นเราจริงอะเออ ไม่เห็นเลย อยู่ไหนก็ไม่รู้ นี่ไง ก็เราอยู่ข้างหลังนายนี่ไง ทำไมมองไม่เห็นล่ะ อะไร <laughs> เป็นเกมที่งงอยู่เหมือนกันนะ อะไรวะ ไม่เห็นเราได้ยังไง เฮ้ยนาย วู้ ไอแดง เห็นเราไหม ไม่เห็นเฉย ไม่เห็นก็โดน ไม่เห็นก็โดนนี่ สไปเดอร์แมนนะฮะ สไปเดอร์แมนนี้ สไปเดอร์แมนเวอร์ชั่นสีเหลืองว่ะ สไปเดอร์ yellow นะคะ ฮึบ อ้าว ดึงใครวะเนี่ย <laughs> ดึงใคร โอ้โห ต่อยติดกำแพง โอ้ย เออ มองหน้าถามจริงไม่เห็นจริงอะ เมื่อกี้เราสบตาด้วยกันนะเนี่ย เมื่อกี้ไม่เห็นจริงๆหรอ โอ้ ว่าปีนไม่ได้ว่ะ อ่า อุ้ย ปีนไม่ได้ ข้างบนก็ขึ้นไม่ได้ มา เราสามารถดึงตรงนี้ได้ อึ๊บ หมา ค่อยๆไป โอ้โห หลับตาเดินชิลมากเดี๋ยวก่อนนะ ง่วงนอนเหรอนาย เมื่อคืนนอนดึก ฮะ อืม การนอนดึกไม่ดีเด้อ เวลาทำงานมันจะง่วง แล้วศัตรูก็จะมาโดยไม่รู้ตัว อือหือ ไม่ต้องมาทำหน้าสงสารเลย ตอนนี้นะคะ พี่ก็ได้อ่าฮีโร่ใหม่นะคะ นี่ ตัวสีเขียวปึ๊ดเลย <laughs> มานะฮะ ก็ตามเคยนะคะ ดูโฆษณานั่นเอง โอเค รอบนี้เราจะต้องตามหาโล่นะคะ ใช่โล่หรือเปล่าวะ โล่หรือลูกบอล นี่ มานี่ต่อย ต่อยจ้า นี่ วันนี้ฉันแปลงโฉมมาใหม่นะ เห็นเปล่า ปึ๊บ มานี่จ้า ต่อยฮะ อุ้ย เสียดายกำแพงมันปีนไม่ได้นะคะ อุ้ย เฮ้ย พี่เจอแล้ว พี่ว่าพี่เจอแล้ว อยู่ข้างบน อยู่ข้างบน อึ๊บ ปล่อยไว้ก่อน ตึ๊บ นี่ เก็บโล่ ฮัลโหล เห็นไหม โอ้ ไม่เห็นได้ยังไงอ่ะ อืม ออกทำการทำภารกิจ โอ้โห ข้างบนมีรถบรรทุกนะคะ เฮ้ย เราจะต้องดึงขึ้นมา โอ้โห ตายเรียบ เป็นการประหารชีวิตที่ไวมากเลยนะคะ โอเค ปีนขึ้นไปบนหลังคา โอ้โห ปีนไม่ถึงว่ะ ฮึบ อ้าว ติดอะไรวะเนี่ย ฮึบ ติดอะไรวะ นี่อันเหรอเฮ้ยนายเห็นเหรอปะเห็นปะโอ้ไม่เห็นหรอกไม่เห็นไม่เห็นทำยังไงก็ไม่เห็นไม่เห็นเดี๋ยวนายก็รู้นี่เห็นหรือยังนี่ พวกนี้นะคะไม่เห็นโลงศพไม่หลั่งน้ำตานะฮะ ออกทำการภารกิจเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมีเหลตามีเหลตามองอันแน่อันแน่แหมแต่ว่ามองไม่เห็นเรา เหลตามองแต่ว่าไม่สนใจหืมถือปืนไว้ทำไมถือปืนเขาต้องยิงปืนเขามีไว้ยิงไม่ยิงนะฮะไม่ได้ถือไว้ทำไมมานี่อืมเดี๋ยวโอ้โหมีอยู่ข้างบนด้วยว่ะ ปีนไปไงวะเนี่ย อ๋อนี่ไงไปทางนู้นแล้วก็ทำการขึ้นไปเลยจึ๊บเรียบร้อยอันแน่คิดว่าแอบพ้นเหรอนั่นน่ะมีการเหลตามองไม่มองหน้าด้วยนะไม่มองหน้าทำไมถึงไม่มองหน้าฮะฉันแหมหน้าตาไม่ดีหรือยังไงฮะโอ้โหมีแอบอยู่ตรงนี้ด้วยว่านี่ไปแล้วบ๊ายบาย ว้าโอ้โห รอบนี้นะคะเราอ่าต้องตามหาถุงมือของธานอสโอ้โหสุดยอดไปเลยว่ะ ขอตามหาของก่อนละกันนี่ <laughs> ปล่อยให้อ่าเหล็กมันทับนะคะ ข้างบนหลังคามีไหมสงสัยอยู่นะฮะรอบนี้ โอ้ยค่อยอ๋ออืม ขึ้นไปข้างบนก่อนโอ้โหเดี๋ยวมันซับซ้อนนะคะทุกคน เดี๋ยวจะต้องอ้าวทำไมพี่อ๋อทำไมพี่มองไม่เห็นวะ คุณหลอกดาวนะฮะ เฮ้ยเมื่อกี้มองไม่เห็นอ๋อมันอ๋อมันมีเหล็กป้องกันอยู่นะคะติดเหล็กติดเหล็กว่ะ เอ้าไม่ได้ด้วยทำไงอะ รอบนี้ทำไงวะ โอ้โห ไม่สามารถทำอะไรได้เลยนะฮะเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว ฮึบ ไม่ได้เอ้า ไปยังไงอะ อ๋อนี่ <laughs> เออโถเอ้ยหลอกดาวนี่ได้ละถุงมือธานอส แล้วแกก็เตรียมตัวราโรคได้เลยจ้าบ๊ายบายอืม